แถลงการฉบับที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเรื่อง แถลงการฉบับสุดท้าย ตามที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ออกแถลงการฉบับที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะยังไม่นำมวลชนเคลื่อนไหวในช่วงเวลานี้ สืบเนื่องมาจากแกนนำพันธมิตรพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ผู้ปราศัย พิธีกร ศิลปิน และประชาชนได้ถูกกลั่นแกล้งโดยถูกยัดเยียดข้อหาร้ายแรงอันเป็นเท็จ และเพิ่มผู้ต้องหาจำนวนถึง เก้าสิบหก คน อย่างอยุติธรรม ในสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ต้องการสร้างพันธนาการให้กับการเคลื่อนไหวของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แม้ว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พร้อมที่จะสู้สู้และพิสูจน์ตัวเองตามกระบวนการยุติธรรม เพื่อรักษาหลักนิติรัฐ นิติธรรม แต่ศาลอาญาก็ได้มีคำสั่งในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง เก้าเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไขตั้งแต่เมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า ห้ามมิให้จำเลยกระทำการใดๆ อันมีลักษณะเป็นการยั่วยุ ปลุกปั่น ปลุกระดม เพื่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง หรืออาจก่อให้เกิดภัยอันตรายต่อความเสียหาย หรือต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือกระทำการใดๆ เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน และห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักร เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล และศาลอาญาได้แถลงย้ำคำสั่งดังกล่าวอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย่อมแสดงให้เห็นว่าแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ผู้ปราศัย พิธีกร ศิลปิน และประชาชนอีกจำนวนมากได้ถูกลิดรอนสิทธิจากคำสั่งดังกล่าวอย่างชัดเจน หากแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ชุมนุมโดยทำตามเงื่อนไขภายใต้คำสั่งศาลอย่างครบถ้วน ก็จะเป็นเรื่องที่ยากที่จะกำหนดยุทธวิธีในการชุมนุมให้ได้รับชัยชนะได้ ในทางตรงกันข้าม หากแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย จะฝ่าฝืนคำสั่งศาลในช่วงเวลานี้ เพื่อให้ได้รับชัยชนะทางยุทธวิธีในการชุมนุม ก็จำเป็นที่การเสียสละนั้นจะต้องได้รับผลลัพธ์ที่คุ้มค่าที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้อย่างแท้จริงเท่านั้น และการเสียสละของแกนนำก็ไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นการเพื่อเป็นมาตรการส่งเสริมการขายภาพลักษณ์ หรือสร้างคะแนนนิยมให้กับพรรคการเมืองฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่จะพ่ายแพ้ด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้กับฝ่ายรัฐบาลในทุกกรณี เมื่อวิเคราะห์แล้วเห็นว่า หากแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำการชุมนุมคัดค้านปัญหาของประเทศรายประเด็นให้ได้เป็นผลสำเร็จก็อาจคัดค้านได้อีกเพียงเรื่องเดียว ภายหลังจากนั้นเมื่อศาลมีคำสั่งให้ถอนการประกันตัวก็จะมีปัญหาชาติในเรื่องอื่นๆที่สำคัญตามมาอีกไม่สิ้นสุดดังนั้นการเสียสละของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยการชุมนุมในปัญหารายประเด็นจึงย่อมไม่คุ้มค่ากับผลประโยชน์ของประเทศชาติที่จะได้รับในขณะนี้ ในทำนองเดียวกันหากแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำการชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยการเคลื่อนไหวให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในระหว่างการชุมนุมก็อาจถูกถอนประกันตัวจนไม่สามารถนำชุมนุมให้ได้รับชัยชนะได้ แม้ต่อให้การชุมนุมขับไล่รัฐบาลไปได้สำเร็จก็อาจจบลงด้วยการยุบสภาที่พรรคเพื่อไทยก็จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีก หรือแม้หากมีการสลับขั้วทางการเมืองหรือการรัฐประหารโดยปราศจากเป้าหมายในการปฏิรูปประเทศไทยหลังจากนั้นปัญหาวิกฤตของชาติก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชันการแก้ไขกฎหมายเพื่อประโยชน์ตนเองและพวกพ้องและหากมีการเลือกตั้งใหม่พรรคเพื่อไทยและระบอบทักษิณก็จะได้รับชัยชนะกลับมาเป็นรัฐบาลยิ่งกว่าเดิม และระบอบทักษิณก็จะได้รับชัยชนะกลับมาเป็นรัฐบาล ยิ่งกว่าเดิมดังนั้น การชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลโดยปราศจากความมุ่งมั่นของผู้ที่หวังจะเข้าสู่อำนาจในอนาคตที่จะปฏิรูปประเทศไทยปราศจากการเสียสละอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนแล้วย่อมไม่คุ้มค่าต่อประเทศชาติที่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะนำการชุมนุม ดังนั้นท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่มีความสลับซับซ้อนพัฒนาไปมากขึ้น ที่ไม่สามารถยุติปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการคัดค้านปัญหารายประเด็นและการแก้ไขปัญหาระบอบทักษิณก็มาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น ปัญหาของประเทศจึงถูกยกระดับไปเป็นระบอบเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งที่ทำให้การเมืองล้มเหลว ดังนั้นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจึงเห็นว่า หากมีความจำเป็นก็พร้อมจะเสียสละนำการชุมนุม แต่การชุมนุมนั้นจะต้องได้รับผลคุ้มค่าต่อประเทศชาติเท่านั้น จึงกำหนดความคุ้มค่าของการชุมนุมที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอยู่ที่ การชุมนุมเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองที่ล้มเหลวในปัจจุบันและปฏิรูปประเทศไทยเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเท่านั้น อย่างไรก็ตามนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลในระบอบทักษิณก็มุ่งเน้นที่จะแก้ไขกฎหมายเพื่อนิรโทษกรรมให้กับตัวเองและพวกพ้อง แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้สมาชิกสภาอยู่ภายใต้อิทธิพลของนักการเมืองส่วนใหญ่ฝ่ายรัฐบาลโดยมีเป้าหมายในการจะครอบงำในการคัดสรรผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญมิให้สามารถตรวจสอบตัวเองได้เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในระหว่างช่วงปีพ.ศ. สองพั ห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อันเป็นต้นเหตุของวิกฤตชาติมาจนถึงทุกวันนี้ เราขอประณามนักการเมืองพรรคเพื่อไทย ที่กระทำตัวเป็นทาสในระบอบทักษิณ ไม่มีสำนึกประโยชน์ของไม่มีสำนึกประโยชน์ของชาติและสร้างวิกฤตให้แก่ประเทศชาติไม่มีวันจบสิ้น ดังนั้นนายสนธิลิ้มทองกุลในนามตัวแทนแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย จึงได้แสวงหาแนวร่วมเพื่อแก้ไขวิกฤตชาติให้ได้อย่างคุ้มค่าต่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ โดยได้เสนอทางออกให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เสียสละลาออกมาหยุดความชอบธรรมในจำนวนคณิตศาสตร์ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบอบเผด็จเผด็จการรัฐสภา และสร้างกระแสเดิมพันหมดหน้าตักนำมวลมหาประชาชนทั่วประเทศ เคลื่อนไหวเพื่อหยุดระบบการเมืองที่ล้มเหลวเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูปการครั้งใหญ่ เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน หกสิบห้า ล้านคน โดยไม่เข้าร่วมการเมืองในระบบนี้อีกไม่ว่าจะมีการยุบสภาหรือไม่ก็ตามจนกว่าจะได้รับผลสำเร็จตามเป้าหมายการปฏิรูปประเทศไทย หากเป็นเช่นนั้นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็พร้อมเสียสละและจะร่วมมือกับพรรคประชาธิปัตย์ในการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองครั้งนี้เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าความเสี่ยงเมื่อเทียบกับผลประโยชน์ของประเทศชาติที่จะได้รับ เพราะหากการชุมนุมของมวลมหาประชาชนเกิดขึ้นเมื่อใดโอกาสที่จะมีการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้สำเร็จก็ย่อมมีสูงซึ่งผลที่ได้ก็คือมีโอกาสหยุดปัญหารายประเด็นในปัจจุบันได้และมีโอกาสหยุดการเมืองระบอบทักษิณในภาวะวิกฤตเช่นนี้ได้ ในทั้งนี้ในยามที่ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ยังไม่ตื่นรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ยังหลงอยู่ในวังวนของสงครามคู่อำนาจของพรรคการเมืองต่างๆลำพังการนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยย่อมไม่มีพลังพอที่จะนำการชุมนุมเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยได้ในเวลานี้ คงเหลือแต่พรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นที่มีศักยภาพพร้อมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นมวลชนที่มีฐานคะแนนถึง สิบสอง ล้านเสียงนักปราศัยนักกฎหมายฐานะการเงินสถานีโทรทัศน์และอื่นๆอีกทั้งผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์มิได้มีพันธนาการด้วยคำสั่งศาลเหมือนกับแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย พรรคประชาธิปัตย์จึงย่อมอยู่ในฐานะที่จะนำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้หากยอมเสียสละเพื่อเอาชาติเป็นตัวตั้ง แต่เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธไม่เสียสละลาออกจากระบบการเมืองที่ล้มเหลว เพื่อออกมาต่อสู้กับประชาชนก็แสดงให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงหวังเพียงแค่ทำลายความน่าเชื่อถือฝ่ายรัฐบาล หรือหวังสลับขั้วทางการเมืองในวันข้างหน้า หรือหวังโค่นล้มรัฐบาลโดยสนับสนุนมวลชนคนกลุ่มอื่นให้เสียสละแทนตัวเองหรืออีกในหนึ่งก็คือพรรคการเมืองทุกสภาพรรคการเมืองทุกพรรคในสภาผู้แทนราษฎรกำลังสมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจกันเพื่อรักษาระบอบเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งแบบนี้เอาไว้เพียงเพื่อรออำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองในปัจจุบันหรือในวันข้างหน้าเท่านั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เชื่อได้ว่า จะมีการปฏิรูปประเทศไทยภายใต้ทิศทางการนำของพรรคประชาธิปัตย์ เราได้วิเคราะห์เห็นแล้วว่า แนวทางดังกล่าวที่พรรคการเมืองทุกพรรคกำลังเดินหน้าอยู่นั้นจะนำไปสู่ความชอบธรรมของระบอบทักษิณที่จะได้รับชัยชนะในระบบรัฐสภามากขึ้นและจะกระชับอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจนยากที่จะเยียวยาได้ การที่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะเสียสละในการนำชุมนุม ย่อมไม่คุ้มค่าต่อประเทศหากมุ่งแต่เพียงคัดค้านปัญหารายประเด็น หรือโค่นล้มระบอบทักษิณโดยปราศจากการปฏิรูปประเทศในขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เสียสละที่จะนำการชุมนุมเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศอันเป็นประเด็นซึ่งคุ้มค่าที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะร่วมมือด้วย ดังนั้น จึงย่อมเป็นไปไม่ได้ที่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะมีฐานะการนำมวลชนได้จริง ในสถานการณ์และเงื่อนไขในปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้มีกลุ่มประชาชนจำนวนหนึ่งที่มีความห่วงใยบ้านเมืองซึ่งสนใจแต่เฉพาะการชุมนุมคัดค้านปัญหาบ้านเมืองรายประเด็น หรือบางกลุ่มอาจสนใจที่จะเคลื่อนไหวเพื่อโค่นล้มระบอบทักษิณแต่เพียงอย่างเดียวที่พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนอยู่ ซึ่งไม่สอดคล้องกับแนวทางของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตามที่กล่าวมาข้างต้น ในขณะที่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ก็มิอาจสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนอื่นใดโดยปราศจากความรับผิดชอบต่อความคาดหวัง ต่อทั้งชัยชนะต่อประเทศชาติและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมชุมนุมได้ ดังนั้นการดำรงอยู่ของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็อาจเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มอื่นที่อาจไม่เห็นด้วยกับแนวทางของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ ดังนั้น แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง จึงมีมติอย่างเป็นเอกฉันท์ ยุติบทบาทจากฐานะแกนนำ เพื่อเปิดโอกาสให้แกนนำ นักปราศัยศิลปิน พิธีกร และประชาชน และอื่นๆได้ตัดสินใจด้วยตัวเองที่จะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมกับกลุ่มใดก็ได้ อย่างอิสระเสรี และเปิดโอกาสให้เกิดขบวนการใหม่ในสังคมไทย โดยไม่ต้องรอแถลงการหรือมติใดๆจากแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอีก การยุติบทบาทครั้งนี้ถือเป็นยุทธวิธีเดียวเท่านั้น ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน หรือผู้ที่มีโอกาสจะมีอำนาจในอนาคต รวมถึงทหารภายใต้จอมทัพไทย และศาลที่กระทำการภายใต้พระปรมาภิไธย ตลอดจนผู้ที่มีบทบาทในการ ตลอดจนผู้ที่มีบทบาทในบ้านเมือง รวมถึงประชาชนทั่วไป ได้ตัดสินใจที่จะทำหน้าที่ของตนเองและเลือกทางเดินของตัวเองมากกว่าที่จะคาดหวังหรือรอมติการนำมวลชนโดยแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยให้เป็นตัวแปรหรือเป็นเครื่องมือที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายที่แท้จริงของแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ ในขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเป็นอดีตรัฐบาลที่สร้างเงื่อนไขให้กับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจนเป็นเหตุอันสำคัญยิ่งที่ทำให้พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่สามารถนำมวลชนได้เหมือนเช่นเดิมและในฐานะพรรคการเมืองฝ่ายค้านในปัจจุบันไม่เสียสละลาออกมาเพื่อนำการต่อสู้แบบหมดหน้าตักร่วมกับประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ทั้งๆที่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ประกาศไปแล้วว่าพร้อมที่จะเสียสละเข้าร่วมในการปฏิรูปประเทศไทยครั้งนี้ ดังนั้น พรรคประชาธิปัตย์จึงยังคงเป็นปัญหาส่วนหนึ่งของประเทศและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปประเทศไทยด้วย พรรคประชาธิปัตย์จึงต้องรับผิดชอบในผลที่ กำลังจะเกิดขึ้นต่อบ้านเมืองต่อไปด้วยเช่นกัน เราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า แม้แกนนำจะได้ยุติบทบาทไปแล้วแต่ทุกคนก็ยังคงเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอยู่เหมือนเดิม และพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ยังคงอยู่เช่นเดิม อุดมการณ์ความเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ยังอยู่ในสายเลือดและจิตใจของทุกคนเหมือนเดิม และเรายังคงมีภาระหน้าที่ในการต่อสู้คดีความเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้สูญผู้ที่สูญเสียบาดเจ็บและเสียชีวิตตลอดจนแสวงหาความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ถูกดำเนินคดีในระหว่างการชุมนุมต่อไป โดยในระหว่างนี้เราได้ขอให้สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม เอ เอส ที วี เว็บไซต์ Manager สื่อสิ่งพิมพ์และวิทยุในเครือ เอ เอส ที วี ผู้จัดการยังคงเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมเพื่อนำไปสู่การให้ปัญญากับประชาชนและการปฏิรูปประเทศไทย โดยแกนนำที่ยุติบทบาทไปก็ยังก็จะยังคงทำหน้าที่ให้ปัญญากับประชาชนตามหน้าที่และบทบาทของแต่ละคนเพื่อเป้าหมายในการนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยอย่างแท้จริงเท่านั้น จนกว่าสถานการณ์จะถึงพร้อมที่ประชาชนทุกกลุ่ม ได้ตื่นรู้ และตั้งสติได้ว่า ต้องการการเปลี่ยนแปลงเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยครั้งใหญ่ หรือเมื่อสถานการณ์ที่ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีโอกาสจะเข้าสู่อำนาจในการข้างหน้าเสียสละอำนาจและผลประโยชน์ในปัจจุบันหรือในอนาคตเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยเพื่อผลประโยชน์ของคนไทย หกสิบห้า ล้านคน เมื่อถึงเวลาดังกล่าวแล้วแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่แม้จะยุติบทบาทไปแล้ว ก็พร้อมจะกลับมารวมตัวกันใหม่เพื่อทบทวนบทบาทของตัวเองในการเคลื่อนไหวมวลชนอีกครั้งหากในเวลานั้นพี่น้องประชาชนยังคงต้องการพวกเรา แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พร้อมผู้ประสานงาน และมีการแต่งตั้งแกนนำสองต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อีกทั้งยังมีการแต่งตั้งแกนนำรุ่นที่สองเพิ่มเติมอีกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจพวกเราตลอดระยะเวลาเกือบ แปด ปีที่ผ่านมา และขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ได้เข้าร่วมชุมนุมแบบต่อเนื่องปักหลักพักค้าง สาม ช่วงเวลา เป็นจำนวนเวลาถึง สามร้อยแปดสิบสี่ วัน สามร้อยแปดสิบสี่ คืน จนได้รับผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการชุมนุมทุกครั้ง จึงนับเป็นการชุมนุมโดยสงบอหิงสาและปราศจากอาวุธของภาคประชาชนครั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่สุดในโลก เราขอยืนยันว่า จะยังคงแน่วแน่ยึดมั่นในอุดมการณ์ของวีรชนและพี่น้องประชาชนที่เสียสละไม่เคยเปลี่ยน และขอให้มั่นใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นยุทธวิธีที่จะได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ด้วยจิตคารวะพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องส่งสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม เอ เอส ที วี ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เรา ได้ตัดสินใจที่จะ มีการ ให้ของขวัญท่านผู้ชมถึงการรำลึกในสิ่งที่เราได้ทำมานะครับก่อนที่เราจะพูดต่อไป ด้วยเพลงเพลงนี้นะครับ แสงดาวแห่งศรัทธาครับ
พราง พรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองผ่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว
ขอยอเย้ยทุกยากขวากน้ำรำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย
แม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้ารุ่งราง ขอยอเย้ยทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโด ยท้าทาย แม้พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง ขอบคุณค่ะ